สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วิ่งเสร็จแล้วกลับ กลับถึงบ้านแล้วนะคะ โดนพี่สาวโทรเรียกกลับมา เออลืมกินน้ำผักหรือเปล่าพานะ ค่ะ กลับมากินน้ำผักค่ะ วันนี้ไม่เยอะมากนะคะ ดึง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 ทุกคนเห็นเห็น texture หรือยังคะ ดึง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 หน่อยนะคะ เจ้าของน้ำผัก ตามเสร็จแล้วก็ไปวิ่งต่อแล้วค่ะ ไป ไปค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้เผ็ดมากเลย เรารับรู้รสชาติได้เลยนะคะ ว่าวันนี้มีพริกนะคะ มีกระเทียมนะคะ เร่งการเผาผลาญอย่างดีเลยค่ะ ขอบคุณน้ำผักทุกวันนะคะ วันนี้ก็คงจะแบบว่า ร้อนมีการเหงื่อออกแบบอาจจะแบบเหนียวนิดนึงเพราะว่ามีทั้งกระเทียมและพริกนะคะ เผ็ดมากค่ะ ขอบคุณน้ำผักของทุกวันค่ะพี่สาว